โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็หวังว่านะครับวันอาทิตย์จะได้ทำการแจกอีกนะครับ ก็อาจจะเจอกันนะครับวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้นะครับ แสดงว่าก็ต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ พี่ก็มีทั้งหมด 4B นะครับ CB Rainbow Coin นะครับ Hardcore นะครับ ก็จะทำการสุ่มแจกแหละมั้งนะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับการแจกครั้งนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับ ตัว 40T นะครับของพี่มันมี 14 ตัวแล้วนะครับ ก็ขาดแค่อีกแค่ 6 ตัวนะครับ 6 ตัว พรุ่งนี้รับอีก 3 ตัวนะครับ เป็น 17 เป็น 17 แล้วก็ขาดอีก 3 ตัว 3 ตัวนี่ก็อาจจะพรุ่งนี้อาจจะได้ของนะครับ พี่ขอฟาร์มอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วภายในพรุ่งนี้นะครับ พี่ก็จะเปิดแล้วก็เอาไปรวม แล้วก็เอามาเข้า Dark ให้สัตว์เลี้ยง 40T ของพี่ครบ 20 ตัว เพราะว่าพี่จะใส่แมวยักษ์ 1 ตัวนะครับ เป็นตัวทำ damage ในการฟาร์มนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกนะครับ ย้ำเกินไปไหมครับว่าแจก ก็จะแจกแจกแจกนะครับ ตามสไตล์ของพี่ ก็ไม่รู้ว่าน้องๆจะได้ตัวอะไรกันนะครับ ตามที่คนติดตามของพี่นะครับ 379 380 เห็นเข้ามาเอาแค่ 20 คนเอง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าคนเข้ามาน้อยนะครับ พี่ก็อาจจะแจกเป็นตัว Pixel Wolf ทองนะครับ ซึ่ง damage ก็จะอยู่ประมาณ 6 ทีนะครับ 6 ที ก็จะได้ ตามนั้นถ้าคนน้อยนะครับ แต่ถ้าคนเยอะ ก็จะเป็นตัว 2 ที อาจจะเป็น 2 ที คนละ 2 ตัว 3 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะถึงขั้นที่ว่า 2 ที ถ้าแจก 2 ทีก็จะประมาณ 5 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า 2 ทีมันได้ จำนวนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็วันนี้พี่ก็อัด เวลาเที่ยงตรงนะครับ ประมาณเที่ยง8 นาที หลังจากลงคลิปไปพี่ก็จะขอเวลาฟาร์ม จนกว่าจะถึงวันอาทิตย์ แล้ววันอาทิตย์ประมาณ เอาสัก 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นละกัน นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ แค่จะมาบอกว่าจะแจก แค่นั้นนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ ฟาร์ม <laughs> แล้วก็มาแจกสัตว์เลี้ยง ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับพรุ่งนี้ บ๊ายบาย